สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ โอ้โห ใหม่ชาละวันนะครับ โพสต์ตอกหน้า อียานนะครับ อีนี้สมควรนะครับนะ สมควรครับ โอ้โห โพสต์ยาวมากสิครับ เรื่องนี้ครับ เราจะมาขยายกันนะครับ เราจะมาขยายกันอียานงานเข้าแล้วสิครับ เจอใหม่ชาละวันตอกหน้าอ่ะ เอาเป็นว่ายานนี่เป็นก็นะ เรามาฟังกันสิครับ ใครก็มาฝากกดไลค์ผมด้วยครับ ฝากกดไลค์ผมด้วยครับ มีข่าวด่วนข่าวด่วน เราคือนี่คือสิ่งที่ใหม่ชาละวันโพสต์นะครับ เราเป็นอวตารก็จริง แต่เรามีความเป็นมนุษย์มากกว่ายาน ถูก อันนี้ อันนี้จริงครับ ยานเปิดหน้าเปิดเสียงชอบอ้างว่าเป็นคนตรงๆ แต่จริงๆแล้วชอบบิดเบือน และมีเส้นบางๆขั้นระหว่างคนโง่ที่พยายาม อยากจะฉลาด ถูก อีนี่มันโง่ อยากจะฉลาด เราปิดหน้าปิดเสียงร่างปลอม แต่ข้อมูลจริงไม่เคยอวดอ้างสรรพคุณ ว่าเป็นใคร ทำอะไรมาบ้าง เน้นผลงานไม่เน้นน้ำลายแบบยาน ยานชอบล้ำเส้น ชกใต้เข็มขัด ทำทุกวิถีทางเพื่อจะเอาชนะ ไม่สนรูปแบบ ลากคนไม่เกี่ยวข้องในทุกเรื่องมาแซะ แฝะ ประจาน ดูถูกเหยียดหยามได้ทุกกลุ่มทุกฝ่ายทุกคน และเลี้ยงชีพด้วยวจีกรรมมโนกรรมทุกๆวัน จริงครับนี่นะครับ มันทำทุกวิถีทางให้ทีครับนะ มันไม่สนใจหรอกไม่คนอย่างอีเนี่ยนะครับ สันดานมันต่ำ นะครับ ทั้งที่เราเป็นอวตาร ไม่มีใครรู้จักเรา ไม่มีใครได้เห็นเรา เราสามารถทำเรื่องต่ำช้าได้มากกว่ายานหลายร้อยเท่า เรามี skill การสืบค้นหา และมีทีมงานระดับพระกาฬ ที่จะทำในสิ่งที่ยานทำไม่ได้ เราสามารถทำเรื่องพวกนี้ได้โดยที่ไม่มีใครทำอะไรเราได้ แต่เราไม่ทำถูกต้องครับ เพราะเราคิดเสมอว่า เราคือมนุษย์และทุกคนในนี้ก็คือมนุษย์ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉาน คนอย่างยานนะ พิมพ์พิมพ์กับมันด่ากับมันเนี่ยมันไม่สนใจหรอก คนคนประเภทนี้มันด้านชา มันด้านทั้งใจ ด้านทั้งกาย นะครับ ด้านไปหมด นะครับ ถ้าคนดีๆอ่ะผัวเดินผ่านกล้องแก้บ็อกเซอร์นะครับ มันจะหัวเราะขนาดนั้นเหรอ คนมันผิดปกตินะครับนะ ควรไปหาหมอบ้างนะ ผมผมฝากไปถึงอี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 บานนะ เรามีข้อมูลพ่อยาน แม่ยาน พี่น้องยาน ลูกๆของยานทุกคนอุ้ยงานเข้า เราสืบค้นจนเจอรูปถ่าย ประวัติการทำงาน ประวัติการใช้งานโซเชียลมีเดีย ว่าเคยไปทำอะไรที่ไหน ด่ากับใคร มีปัญหากับใคร ทำอะไรอยู่บ้าง แต่เราไม่เคยเอาพวกนี้มาประจาน ไม่เคยล้ำเส้นพี่ๆของยาน ไม่เคยเอานิสัยลูกยานมาประจาน เพราะคนพวกนั้นเขาไม่เกี่ยว โอ้โห สุดยอดครับ นี่ครับ ใหม่ชลวันเป็นอย่างนี้จริงๆครับ ไม่เคยไปอะไรใครนะครับ คิดเสมอว่า ยานเหี้ยคงเหี้ยคนเดียว ลูกพี่น้องพ่อแม่ยานคงไม่เหี้ยแบบยาน เราแยกแยะออก ถูกต้องครับ ต้องยกนิ้วให้ครับ แต่อียานนะครับ กลับกันจากกลับกัน ไม่เหมือนกับใหม่ชลวัน อียานเล่นหมด ลูกเด็กเล็กแดง เล่นหมดครับ ไม่สนใจใคร เพื่อยอดว่าเพื่อยอดวิว ฟังนะยานนะ เรามีคติประจำใจเสมอว่าไม่ชอบอะไร อย่าไปทำแบบนั้นกับคนอื่น ทั้งที่เราสามารถเล่นได้เจ็บ ทำให้ยานจุก และทำอะไรที่ยานไร้ความสามารถได้อีกเยอะ แต่เราไม่ทำ ยานกับเรามันถึงเป็นคนละชั้น คนละเลเวล ต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะจิตสำนึกความเป็นมนุษย์ เรามีเต็มเปี่ยม แต่ยานไม่มี อีนี้ไม่มี สมองมีหรือเปล่ายังไม่รู้เลย และข้อมูลอีกหลายเรื่อง ถ้าเราหิวแสง กระสันคอนเทนต์ เราคงลงคลิปรัวๆ มั่วแม่งทุกเรื่อง วันๆสามารถลงได้เป็นสิบ สิบคลิป สิบ สิบโพสต์ แต่เราไม่ลง เพราะเราต้องคัดกรองก่อนลงเสมอ ว่ามีมูลความจริงเกินกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงจะลง ชีวิตเราไม่เน้นปริมาณ เราเน้นแต่คุณภาพ เราจึงเน้นแต่เรื่องที่มีมูลความจริงเท่านั้น เราจะไม่ทำแบบยานที่ทำได้ทุกอย่าง แบบเป็ด เดินได้วิ่งได้บินได้ว่ายน้ำได้ แต่ทำไมดีสักอย่าง แต่ทำ แต่ทำไม่ดีสักอย่าง แต่ไม่รู้จริงสักอย่าง มั่วได้ทุกเรื่อง เห็นแค่เปลือก แต่มาเล่าในในใส่จินตนาการตัวเองตลอด ยืนยันฟันธงอีฉันว่าใช่อีฉันเชื่อ สุดท้ายหน้าแหกไม่กี่ไปกี่เรื่อง ไม่เคยรับผิด แถตอแหล แก้ตัวหน้าด้านไปวันๆ ตลบตะแลง พลิกลิ้น บิดเบือน ไร้ยางอาย ลากคนมาด่า ลามไปยันพ่อแม่ลูกเมีย คนไม่เกี่ยวข้อง ทำทุกอย่างให้ได้ยอดวิว หิวทุกแสงเพื่ออยากยืนหนึ่ง ทำทุกอย่างแม้จะสกปรกแค่ไหน นี่คือนิยาย นิยามของยาน จำไว้นะ เราสามารถโหดร้ายได้มากกว่านี้ แต่เราจะไม่ทำเรื่องเดียวคือ เราจะไม่ทำเหมือนยานแน่นอน เห็นคนทำเหี้ย เราจะไม่มีวันทำเหี้ยตามมัน วิถีวิธีของเรา เราจะชนะยานด้วยการเอาความจริง <coughs> ไปตบหน้ายาน และพรรคพวกยาน ยานบิดมาเราเอาความจริงไปตบกลับรู้เรื่องนะ ของจริงเขาไม่พูดเยอะ คนชนะเขาไม่พร่ำเพรื่อ มีแต่คนขี้แพ้เท่านั้นที่อวดฉลาด และมักจะพลาดเสมอ จุดจบของยานใกล้มาแล้ว เฮ้ย อะไรวะ จุดจบของยานใกล้มาแล้ว แล้วตาแล้วตามเราให้ทันนะยาน ผู้ตามที่สมบูรณ์แบบคือ เพชรอังคาร เป็นธิดาวานรของคุณพ่อจุดจุด คุณพ่อสว และคุณแม่ผ่อง ผ่องสอ มีพี่น้องดังนี้ หนึ่ง นายสทพ สอง นางผอผอพ สาม นายอพช สี่ นาง เพ็ญอังคาร การศึกษาจบการศึกษาระดับมัธยมม ห้า รุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด จากโรงเรียน โอ้ยสามเสนวิทยาลัย มีคุณครูสมชัยเป็นที่ปรึกษา ส่วนในโลกออนไลน์บอกว่าจบมหาลัยเชียงใหม่ ยังไม่มีข้อมูล อุ้ย จบแค่มศห้ารุ่นยี่สิบเจ็ด อ้าวแล้วที่บอกที่จบเชียงใหม่ยังไม่มีข้อมูลเหรอ ชีวิตการครองเรือน ป้าปอบพบรักกับชาวฝรั่งเศส แต่งงานเมื่อปี สองห้า สี่สอง เมื่ออายุ สามสิบสี่ มีบุตรธิดาด้วยกัน สามคนดังนี้ ขุนทอง เตโอ โรส โอ้โห แค่นี้ โอ้โห เรียบร้อยครับ จบครับ นี่แค่นี้แค่ข้อมูลเบื้องต้นนะ ยังมีเยอะนะบาน ยาน